สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงคะ เหนื่อยกันไหม อยากให้ทุกคนบ้างก็ได้นะคะ พักบ้างก็ได้ค่ะ ในวันที่ทุกอย่างดูเร่งรีบ ทุกคนที่พยายามแข่งขันทำตัวเองให้เก่ง ให้มีประสิทธิภาพ จนบางทีทำให้เราเริ่มอ่อนแรงเหนื่อยล้า แล้วก็รู้สึกผิดที่ตัวเองยังดีหรือเก่งไม่พอเหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เร่งรัดตัวเองมากเกินไป ให้เวลากับตัวเองได้พัก ได้หยุดบ้างก็ได้ พักบ้างนะคะ เศร้าบ้างก็ได้ค่ะ หากเสียใจอยากร้องไห้ ก็แค่ร้องออกมา การที่เราเศร้าไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอนะคะ ยอมให้ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นบ้างก็ได้ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งตลอดเวลานี่นะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ แล้วก็ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกลบๆเหล่านี้แหละ ที่จะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เราแข็งแรง แข็งแกร่ง และก็เติบโตขึ้นต่อไปค่ะ โกรธบ้างก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บกดความรู้สึกโกรธเอาไว้ ปล่อยมันออกมาบ้างก็ได้ หลายคนคิดว่าความโกรธเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ทำไมล่ะ ก็มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกจริงนี่นา ก็รู้สึกก็ยอมรับว่าเราโกรธ แต่แค่เราต้องมีการแสดงออกและการจัดการอย่างเหมาะสมเท่านั้นเองค่ะ ผิดพลาดบ้างก็ได้ ยังคงย้ำเช่นเดิมนะคะว่าเราเป็นมนุษย์ เราก็มีผิดพลาดบ้าง สะดุดล้มบ้าง ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบและไม่เคยผิดพลาดนี่นา เราผิดพลาดเพื่อที่จะเรียนรู้และก้าวต่อไปให้ดีกว่าเดิมค่ะ อ่อนแอบ้างก็ได้ ทำไมต้องทำตัวแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเวลาด้วยคะ มันคงจะมีบางวันแหละที่เราก็อ่อนล้า อ่อนแรง ท้อแท้ อ่อนแอ แต่นั่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะ ให้เวลากับตัวเองได้อ่อนแอ ได้พัก ให้เวลามันสักหน่อย ก่อนที่จะค่อยๆกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ หลายครั้งที่เราใจร้ายกับตัวเอง บ่นให้ตัวเอง ด่าว่าตัวเอง หรือลงโทษตัวเอง จนลืมไปว่า ใจเย็นๆนะ ใจดีกับตัวเองก็ได้ กับเรื่องบางเรื่องของคนอื่น เรายังให้อภัยเขาได้เลย แต่พอเป็นตัวเองทำไมถึงใจร้ายจังเลยคะ เราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วนี่นา ปลอบโยนตัวเอง ลูบหัวตัวเองนิดนึง แล้วก็บอกเขาไปว่าเธอเก่งมากๆแล้วล่ะ เก่งมากจริงๆ สู้ต่อได้ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนที่กำลังดูอยู่ว่า เธอน่ะเก่งมากๆเลยนะ ที่สามารถผ่านมันที่ยากลำบากมาได้ ถ้าตอนนี้ยังไม่หายเหนื่อยก็ไปพักก่อนนะคะ แต่ถ้าเริ่มมีแรงแล้วแล้วก็แล้วเรามาสู้ต่อไปด้วยกันนะคะ คิดว่าทุกคนน่ะได้พยายามอย่างมากๆ แล้วก็สู้มาอย่างเต็มที่แล้วแหละ เราจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ